ใครรองานโปรนะคะ มาแล้วจากงานโปรโมชั่นนะคะ 1,800 บาทคุณพี่ค่ะ ขาสั้น oversize นะ นี่ตัวแรกน้องทอมค่ะ ทอมมี่นี่ งานสวยๆเลย เอาไป 1,800 บาทพอนะคะ ทอมมี่อีกแล้วจ้า ป้ายห้อยอยู่เลยสำหรับตัวนี้คุณพี่ โอ้โห โปรค่ะพี่โปรค่ะ แบรนด์นี้ให้ลุ้นทุกกระสอบนะทุกคน แค่ขอคนขายงานไซส์ใหญ่หน่อยนะคะพี่จ๋า น้องทิมค่ะ นี่สวยๆเลยพวกนี้งานแบรนด์ที่สามารถคัดแยกทำกำไรได้นะจ๊ะ โอ้โหโคลัมเบียอย่างหล่อเลยครับ งานจะเป็นขาสั้นรวมผ้ารวมชายหญิงนะคะ ต้นทุนต่ำกำไรดีสำหรับงานรุ่นนี้ลูกค้าซื้อซ้ำเยอะมากๆนะคะ ต้นทุนเขาไม่แพงพี่จ๋าแล้วช่วงนี้ใครที่แบบหาต้นทุนถูกๆ ราคาไม่แพง ใครขายงาน oversize แนะนำป้ายนี้เลยค่ะพี่ เป็นงานรวมทั้งชายรวมทั้งหญิงคุ้มมากๆนะคะ ออกแนวกางเกงแบบเนี่ยเวทปอยอะค่อนข้างเยอะด้วยคุณพี่ป้ายห้อยอีกแล้วค่ะ แนะนำอย่าลืมนะทุกคนยกกระสอบไปแล้ว แนะนำให้เอาไปรีดด้วยนะจ๊ะจะได้เพิ่มมูลค่ากับสินค้านะ แบรนด์น้องลีค่ะคุณพี่นี่ทำกำไรได้ดีเลย ตัวไหนสวยมากขายแพงหน่อยนะดาร์ทค่ะ ตัวไหนสวยน้อยขายราคาลดหลั่นกันลงมาตามสภาพความสวยงามได้เลยนะคะ